ฉันบอกว่าจะกลับมาตอนเธอเป็นนักเขียน ฉันกะว่าจะรอจนกว่าเธอจะเป็นนักเขียน แต่ว่า มันไม่ง่ายเลย ทนมองหน้าซื่อบื้อของเธอมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
หมายความว่าไง
ฉันอยากให้เธอเห็นว่าฉันเป็นผู้ชายที่ดีพอ อยากเป็นผู้ใหญ่ในสายตาเธอก็เลยทนรอ แต่ฉันไม่น่าทำงั้นเลย
พีดีคะ อย่าบอกนะ
ฉันชอบคนซื่อบื้อขนาดนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ขอโทษนะทรงกือริม มันสายไปแล้วใช่ไหม ฉันก็กลัวนะว่าการที่ฉันบอกเธอ จะยิ่งทำให้เธอวุ่นวายใจเข้าไปใหญ่ แต่การเห็นเธอจับมือผู้ชายคนอื่น มันก็ไม่ง่ายเลย
อ๋อ ฉันไม่รู้เลยค่ะ
ก็เธอหัวช้าอย่างนี้ไง ฉันกลัวว่าจะทำให้เธออึดอัด เลยไม่กล้าบอกเราถึงได้เป็นแบบนี้ ใครจะไปรู้ว่าจีซูโฮจะโผล่เข้ามา
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ